สวัสดีครับพี่น้องครับ สถานีคนอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้ พาพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศครับ หน้าฝน ที่ปัตตานีครับพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ ตอนนี้ เดือน กลางๆเดือนธันวาครับ 2565 นะครับเนาะ ที่จังหวัดปัตตานีบรรยากาศ หน้าฝนครับ อีสานบ้านเฮาคือสิหนาวเนาะครับเนาะเวลานี้ โอ้ ทั้งลมทั้งฝนแล้วครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งน้ำ ที่เต็มคลองระบายน้ำนะครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อีกมุมหนึ่งครับ สังเกตลมครับพี่น้องทั้งฝนทั้งลมนะครับมื้อนี้ครับ ช่วงนี้เป็น ลูกที่สองนะครับเนาะตามที่เบิ่งในข่าวครับเบิ่ง อ๋อโถพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพนะครับเด้อพี่น้องครับ เบิ่ง ต้นไม้ต้นไหล ประมาณ 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนาะเบิ่งในข่าวนะครับเนาะ พายุลูกนี้ครับ ครับ
เขาตอนให้แล้วมันนอนอย่างเดียวว่างสิ แล้วไม่บอกว่าอะไรแล้วว่างสิ
ครับผม มื้อนี้บ่ได้ออกไป ถ่ายทอดบรรยากาศอยู่เรือนะครับเนาะพี่น้องน่าจะเข้าเต็มฝั่งหลายแล้วครับเพราะว่าพายุเข้าเพิ่นแจ้งเตือนหลายมื้อแล้วครับ บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วครับมื้อนี้ ทีมงานเรา นอนอย่างเดียวนะครับมื้อนี้ครับ ลูกเรือลูก ไปเรือเขาก็พาเรือเข้ามาหลายนะครับเนาะเดี๋ยวฝน หยุดฝนเซาสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศท่าเทียบเรือนะครับ น่าจะเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ ตกเบิดมื้อนะครับ สิบ่เซาง่ายนะครับพี่น้อง จะเป็นมาเป็นห่วงๆนะครับเนาะ คือจั่งมวยพัก มวยพักยกหนึ่ง ยกสอง ยกสามนะครับ ตกเป็นห่วงๆครับพี่น้องครับ นี่เริ่มซาแล้วครับ เริ่มซา บ่แน่จักหน่อยมาอีกครับ เข้าประมาณ 4-5 มื้อนะครับผม เริ่มแต่เมื่อวานเป็นต้นมานะครับเนาะ ช่วงเช้ายังมีแดดอยู่ มื้อนี้ก็เต็มมื้อนะครับ เอาแต่คืนมาครับพี่น้อง นอนฟังเสียงฝนอยู่เบิดคืน ตื่นเช้ามาก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ถ่ายบรรยากาศแล้วไปไสบ่ได้ ออกเรือก็บ่ได้ นอนอีกครับพี่น้อง ครับผม ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หน่อยนะครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องครับ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้ว ฝนหยุดฝนเซาค่อยไปเบิ่งคลิปบรรยากาศอยู่ท่าเรือใหม่นะครับเนาะ โอ้ ลม เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะครับเนาะ ทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ